สวัสดีครับ พบกับลุงเบิ่มคือเก่าครับ ลุงเบิ่มกะบ่ได้ลงคลิป ให้พี่น้องเบิ่งกะเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ติดภารกิจพี่น้อง อ่าไปเบิ่งตลาดงัวนะครับวันอาทิตย์นั่นกะบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ การซื้อขายงัว อาทิตย์เมื่อกี้นี่พี่น้อง ซื้อขายดีนะครับได้ขายแทบทุกตัว พ่อค้าเริ่มแล่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ราคายังคือเก่านะครับ ราคายังคือเก่าสำหรับเล่นะพี่น้อง สำหรับชาโลเล่ลงมาแห้งนะครับ ยังคือเก่าอยู่แต่ส่วนบามันกะ ลง นะครับลงกว่า อ่าเมื่อกี้นิดนึงพี่น้อง แต่การซื้อขายยังดี ดีกว่าที่ลุงเบิ่มไปงวดก่อนนะครับ อันนั้นหาคนซื้อยากพี่น้อง ได้ขนงัวกลับกระหลายนะครับแต่ตอนนี้ อันนั้นห้อยท่านใดที่เพิ่นเอางัวไปก็ได้ขายนะครับได้ขายทุกคนนะพี่น้อง แต่ก็สิเน้นเป็นชาโลเล่นะครับเด้อเขตของลุงเบิ่ม ชาโลเล่แองกัสนะครับ ลูกผสมนะพี่น้องลูกผสมแองกัส ลุงเบิ่มเห็นแล้วนะครับถึงราคาสิบ่ดีแต่ก็ยังมีการซื้อขายก็ยังดีใจนะพี่น้องสำหรับคนเลี้ยงงัว อย่างน้อยๆนะครับก็ยิ้มอ่าอย่างน้อยๆนะครับก็ยังมีอ่า มีแสง ที่ปลายอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อสองเดือนที่แล้วลุงเบิ่มไปนั่น เห็นเห็นอ่า เห็นคนมาซื้องัวอยู่ตลาดน้อยนะพี่น้อง พ่อค้าเอาไปก็ บ่ค่อยได้ขายนะครับส่วนมากก็สิขนกลับ ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้อง ที่ได้ขนกลับนะครับ แต่ตอนนี้นั่นก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วครับที่ ที่ได้ขายนะที่ได้ขายนะครับ เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้ข้างนอกก็บ่กินเนาะอีหล่ะ ถ้าเอาป้อนน้ำก็จับผัดกินเนาะให้เจ้าก็ได้ อิ่มแล้วก็นอนแล้วครับ ก็มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าถ้าราคางัวถูก ราคาเนื้อก็สิลงบ่ลงเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลงนะครับ สิ่งของสินค้าถ้าได้ขึ้นแล้วนะครับบ่มีลง แต่ของเฮานะครับ มีโอกาสขึ้นขึ้นลงลง ถ้าช่วงใดที่มันลงก็เลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง สิถือจั่งใดก็ต้องได้เลี้ยงนะครับ ฟังเบิงฟังเบิงนะครับพี่น้องว่าอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้ลุงเบิ้มก็สิไปตลาดงัว ก็สิได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ถ่ายบ่ได้นะพี่น้อง เพราะว่า เอ่อเพิ่นก็ยังแบบ ยังบ่ทันได้ อ่าบ่ทันได้ บ่ทันได้มี YouTube นะครับบ่ทันได้มีอ่ายูทูบเบอร์เข้าไปทำคลิป บ่คือแถว อ่าร้อยเอ็ดสารคามเนาะครับยูทูบเบอร์หลาย แต่ส่วนในพื้นที่ของลุงเบิ้มนี่บ่มีนะพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็สิเล่นเลี้ยวเล่น อ่านี่กันเล่นเลี้ยวนะครับ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ